วันนี้นะคะขอนำเสนออาหารที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น superfood ของโลกนะคะเอ่อนั่นก็คือไข่ผำหรือว่า Wolffia ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ไข่ผำเป็นพืชที่เราทานมาตั้งแต่เด็กนะเป็นอาหารที่มีประโยชน์และก็มีโปรตีนมีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ ไข่ผำภาษาอังกฤษเรียกว่า Wolffia นะคะ เป็นพืชน้ำขนาดเล็กมากที่พบในแหล่งน้ำนิ่งเช่นหนองบึงทะเลสาบนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะพบในแถบลุ่มแม่น้ำโขงโดยเฉพาะไทยลาวนะคะ ในภาษาไทยเราเรียกว่าไข่ผำหรือบางคนก็เรียกไข่น้ำ ซึ่งมีลักษณะเป็นเม็ดกลมเล็กๆ คล้ายไข่ปลาและก็มีสีเขียวสดนะคะ จัดเป็นพืชดอกที่เล็กที่สุดในโลกนะคะ เขาก็คือดอกไม้ที่เล็กที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ คุณค่าทางโภชนาการของไข่ผำนะคะ มีโปรตีนสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งใกล้เคียงโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์เลยนะคะ ที่พืชส่วนมากไม่มี นั่นก็คือวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี สิบสอง เนี่ยจะไม่พบในพวกพืชผักนะคะ ผู้ที่รับประทานเนื้อสัตว์เป็นประจำเช่น วีแกน หรือว่ามังสวิรัติเนี่ยมักจะเสี่ยงต่อภาวะขาดวิตามิน บี สิบสอง แต่ไข่ผำเนี่ยมีครบเลยนะคะ แล้วก็มีพวกกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย มีโอเมก้าสาม มีโอเมก้าหก ช่วยบำรุงสมองและประสาทนะคะ มีธาตุเหล็กช่วยป้องกันโรคโลหิตจางนะคะ มีไฟเบอร์ด้วยช่วยในระบบย่อยอาหารและการดูดซึมนะคะ ไข่ผำเนี่ยถูกยกย่องว่าเป็น superfood เพราะ สามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพในหลายๆด้านนะคะ นอกจากจะบำรุงระบบประสาทสมองแล้วลดคอเลสเตอรอล ช่วยบำรุงผิวพรรณเสริมภูมิต้านทาน เป็นโปรตีนที่เหมาะสำหรับผู้ที่ทานอาหารมังสวิรัติหรือเจนะคะ ซึ่งกลุ่มคนรักสุขภาพตอนนี้ก็เริ่มแบบ มองเห็นไข่ผำเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ เพราะว่าหาง่าย ต้นทุนต่ำ แล้วก็ยังทำให้สุขภาพดีด้วยนะคะ การเพาะเลี้ยงไข่ผำเนี่ย จะค่อนข้างง่ายใช้เวลาสั้นมากเพียง เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ใช้น้ำนิ่งน้ำสะอาดนะคะ ที่มีแสงแดดและอุณหภูมิที่เหมาะสม ทำให้เหมาะกับการทำเกษตรในพื้นที่ขนาดเล็กหรือว่าภายในครัวเรือนนะคะ เราสามารถเลี้ยงเองได้ภายในครัวเรือนได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นว่าไข่ผำเนี่ยไม่ใช่พืชที่เป็นแค่กระแสนะคะ แต่มันคือความมั่นคงทางด้านอาหารของเรานะคะ แล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนแห่งอนาคต ที่จะสร้างเศรษฐกิจรากฐานของประเทศไทยได้อย่างแท้จริงนะคะ สามารถสร้างแหล่งอาหารที่มีคุณค่าแล้วก็ยั่งยืนได้ง่ายๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังและก็สนใจมาติดตามกันยาวๆได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ